วันหนึ่งครับคู่อริเขาผ่านมาแล้วเห็นคนนี้นั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่ริมน้ำก็เลยชักเอามีดปาดตาลขึ้นมาแล้วก็จ้วงแทงหลังไว้เต็มแรงเลยเขาว่านะแทงแล้วมันดังกึกเหมือนแทงหินน่ะ ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธา ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง คชสีห์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ ตามตำราของไทยเราก็คือเป็นสัตว์ที่ มีลักษณะผสมของสัตว์ที่มีอำนาจมีงวงเหมือนช้างมีตัวเหมือนสิงห์ทุกอย่างเป็นการรวมของมหาอำนาจด้วยในตัวหมด ก็คือเป็นสัตว์ที่มีพลังทรงพลังมากเขาถึงได้นำมาใช้ทำเป็นเครื่องรางของขลังเพื่อแสดงถึงพลังและมหาอำนาจและเก่งกล้าสามารถหลายคนเนี่ยมักจะเรียกกันผิดว่าเป็นคชสิงห์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตามตำราเดิมเนี่ยมันคือคชสีห์คนทางชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยบางทีก็เรียกแค่ว่าสิงห์เพราะว่าเขาก็เรียกสั้นๆตามที่เขาเห็นนะจริงก็คงจะมีหลายท่านที่ทำคชสีห์กันขึ้นมาคชสีห์ที่ดังที่สุดเนี่ยจะเป็นของหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน ครับซึ่งหลวงปู่รอดเนี่ยท่านเรียกว่าเป็นองค์แรกๆเลยที่ทำคชสีห์ขึ้นมานะซึ่งของท่านเนี่ยก็จะใช้ไม้ขนุนตายพรายเป็นแก่นไม้ขนุนมันจะต้องเอารากที่แทงไปที่ทางทิศตะวันออกแล้วก็ ยืนต้นตายพราย เอาตัวรากนี้มาแกะคือบรรดาต้นไม้หรือผลไม้ที่ตายพรายเนี่ยตามตำราไทยโบราณทางไสยเวทนี่ก็ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ คือของที่มีฤทธิ์ในตัวถ้าเป็นต้นไม้ตายพรายคือต้นนั้นมันตายแล้วแต่มันยังยืนต้นแข็งอยู่ไม่ผุพังไม่ล้มไม่อะไรลงมาเนี่ยก็ถือว่าแก่นไม้นั้นน่ะมันมีความขลังมีความทนสิทธิ์ของมันก็นำมาใช้เป็นเครื่องรางของขลังได้หรือลูกไม้ที่อยู่ตามต้นที่เราบอกหมากหลวงปู่เอี่ยมที่ว่าใช้หมากตายพรายก็เป็นหมากที่มันคาอยู่ในช่อและต้นตายแล้วแต่หมากนั้นก็ยังอยู่ก็ถือเป็นหมากตายพรายของพวกนี้ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์หมดแล้วก็คำว่าไม้ขนุนเนี่ยก็เป็นมงคลนามของไม้บ้านเราอยู่แล้วสมัยก่อนถ้าปลูกบ้านให้ปลูกต้นขนุนไว้หลังบ้านต้นมะยมไว้หน้าบ้าน มะยมหน้าบ้านเพื่อความนิยมชมชอบของคนที่มาเห็นพบเห็น ส่วนขนุนไว้หลังบ้านคือเอาไว้หนุนไม่ให้เราตกไม่ให้เราต่ำไม่ให้เราทรุดโทรมเป็นมงคลนามของไม้พวกนี้อยู่แล้วแล้วก็เขาต้องเอารากที่มันชอนไปทางทิศตะวันออกคงจะเป็นอุปเทศในการเลือกว่าใฝ่หาไปในทางที่เจริญในทางที่พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง ก็เอารากนั้นมาแล้วมาแกะเมื่อแกะเป็นคชสีห์เสร็จก็จะมีการจารอักขระสมัยนั้นเขาว่าทางด้านของทางบางโทรัฐที่ท่านอยู่นั่นน่ะจะมีเป็นพื้นที่ของชาวมอญพื้นเพชาวมอญเยอะเขาเชื่อว่าเป็นช่างชาวมอญเนี่ยเป็นคนที่แกะขึ้นมาก็เป็นลักษณะรูปง่ายๆก็จะเห็นว่าศิลป์ในการแกะก็ไม่ได้แบบวิสมาหลาอะไรมากไม่ได้วิจิตรอะไรมากมายเพราะคงเป็นช่างชาวบ้านจริงๆอาจจะไม่ได้เหมือน ตัวในวรรณคดีที่เราเห็น 100% แต่ว่าก็ยังมีความชัดเจนอยู่ว่าเขาเป็นคชสีห์เพราะว่าเขาจะมีงวงเหมือนช้าง หางเขาขึ้นมาเหมือนกับราชสีห์ตัวมันจะงอขึ้นมาแล้วเท้าตะปบเหยื่อซึ่งตรงนี้ก็เห็นว่าถ้าดูข้างหลังส่องให้ละเอียดเนี่ยก็จะเห็นลูกอัณฑะด้วยก็คือเป็นคชสีห์ตัวผู้ เพศผู้ที่มีมหาอำนาจมากแก่เสร็จแล้วเนี่ย หลวงปู่รอดก็จะนำไปลงใต้ฐานด้วยพินทุมหาอุดนะครับแล้วก็ลงคาถาที่เป็นขอมรามันว่า อรหังไสยะยาวะเหอุเยอะเยหลังจากนั้นเขาว่าเอาไปลงชันลงใต้ดินนะครับเอาผงอัฐมังลงด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นสำเร็จพิธีทำการปลุกเสกบางคนก็ไปจุ่มในน้ำรักก็มีบางคนก็ไม่ได้จุ่มในน้ำรักแล้วก็แจกให้ศิษย์เอาไปใช้ในพื้นที่บางโทรัฐ นะหรือพื้นที่แถวๆนั้นในย่านที่ท่านอยู่ในจังหวัดนั้นเนี่ย มันก็ต้องเป็นเรื่องของความเหนียวคงกระพันชาตรีเลยทีเดียวทางพื้นที่นั้นก็จะบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบปาดตาลเอาน้ำตาลมาขายมาอะไรกันเนี่ยปีนขึ้นไปบนต้นตาลพวกนี้ก็ต้องเรียกว่าเอาความแคล้วคลาดคงกระพันมาเป็นหลักซึ่งท่านทำมาก็ให้คนแถวนั้นใช้เนี่ยมาดังมากตอนที่ว่ามันมีเรื่องที่บอกต่อกันมาว่าชาวบ้านเขาพกคชสีห์นี้ไว้ที่ตัวเขาเพราะเขาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คนหนึ่งแล้วก็วันหนึ่งครับคู่อริเขาผ่านมาแล้วเห็นคนนี้นั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่ริมน้ำแต่ศัตรูนี่ก็ด้วยความที่แค้นส่วนตัวก็เลยชักเอามีดปาดตาลขึ้นมาแล้วก็จ้วงแทงหลังไว้เต็มแรงเลยเขาว่านะแทงแล้วมันดังกึกเหมือนแทงหินน่ะแล้วมีดเนี้ยร่วงจากมือเลยคือแบบไม่เข้าแม้แต่รอยแมวข่วนจนไอ้คนแทงเนี่ยตกใจวิ่งหนีไปเลยแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรมาโดนงงๆอยู่ ตัวก็ไม่มีรอยแต่เห็นมีดเนี่ยหล่นอยู่จากนั้นมาก็เลยบอกว่าโอ้โหทุกคนแถวนั้นต่างคนต่างวิ่งหาคชสีห์หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนกันน่าดูเพราะว่ารู้เลยว่าเหนียวสุดๆอันนี้ก็คือมาในแนวของเรื่องของคงกระพันชาตรีส่วนเครื่องรางอีกอย่างที่ท่านทำแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้กันแต่นั้นจะไปแนวของ เมตตามหานิยมก็ท่านก็ทำเครื่องรางที่เรียกว่าชูชกในนิทานเวสสันดรชาดก ซึ่งชูชกเป็นขอทานเฒ่าเป็นคนที่ขอเก่งมากอะเลี้ยงชีพด้วยการขอมาตลอดขนาดไปขอเอาลูกของพระเวสสันดรมา กันหาชาลีเนี่ยเขายังต้องยกให้แกมาเลยแล้วแกมาใช้เป็นเด็กรับใช้ในบ้านแกอู้เคี่ยนตีวุ่นวายไปหมดก็ได้เห็นว่าชูชกเนี่ยถ้าตามความเชื่อคือว่าเขาคงต้องมีมนต์อะไรบางอย่างที่เขาสามารถที่จะขออะไรใครก็ได้ทั้งนั้นเป็นคนที่น่ารังเกียจเป็นตาแก่นุ่งผ้าขาดขาดวิ่นวิ่นถือไม้เท้าหลังโกงเกจิสมัยก่อนท่านก็เลยนำตัวชูชกเนี่ยมาเป็นอุปเทศในการที่จะถ่ายทอดของความเมตตามหานิยมลงมาว่าถ้าคุณมีชูชกนี้ไว้ในครอบครองแล้วเนี่ย คุณก็จะพูดจาใครก็จะลื่นหูขออะไรใครก็ได้หมดนึกอะไรก็ได้สมตามความปรารถนาพ่อค้าแม่ขายก็จะขายดีก็เลยทำเป็นรูปร่างของชูชกแกะจากไม้ขนุนเหมือนกันขึ้นมาเป็นชูชกแล้วคนก็นำไปใช้นั้นหลวงปู่รอดนี่เขาจะมีที่ดังๆอยู่ชัดเจนอยู่2อย่างก็คือว่าคชสีห์กับชูชกนี่เอง อรหังไสยะ ยาวะเห อุเยอะเย เป็นเรื่องราวของเครื่องรางของขลังที่มีมาช้านานในบ้านเรานะครับ ก็ถ้าท่านใดชมแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วก็แชร์รายการนี้ให้ด้วยนะครับ จะได้ มีเพื่อนๆเข้ามาช่วยดูกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปยาวๆนะครับ ขอบคุณครับ